พี่ต้นหอม
พี่ต้นหอมพูดมา
พี่จียอนพี่จียอนพี่จียอน
พี่ต้นหอมยิ้มอะไร
ให้คนอื่นเล่นไปก่อนเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว
หอมจียอนชินซีดี เพลงนี้ ร้องบ้าง ไม่ร้องบ้าง แล้วแต่อารมณ์ศิลปินของเขาเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ไม่ร้องชื่อเพลงว่าอะไรเตรียมตัว มา
อุ้ยไปเลย
ไปเร็ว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 โอ้
พี่ต้นหอม
พี่ต้นหอมพูดมา
พี่จียอนพี่จียอนพี่จียอน
พี่ต้นหอมยิ้มอะไร
ให้คนอื่นเล่นไปก่อนเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว โอเคมากเลย
โอเคมากเลย
เอาคะแนนให้ชิน
เพลงอะไร
ลงคะแนนให้ชินไปเลยเอ้าขึ้นมาจะตอบชื่อเพลงว่าอะไร
ทีมเดียวกันตอบได้ไหมคะ
อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ต้องเขาตอบ คนที่กด
อะไรนะ
ฉลามชอบงับคุณมันเป็นเพลงเหรอ ฉลามชอบงับคุณ แต่เมื่อกี้ชินเขางับแล้วเมื่อกี้ชินเขางับแล้ว
พี่ชินเขางับแล้วฉลามชอบงับคุณกรรมการ ได้
เฮ้ยเราไม่เอาคะแนนเลยว่ะพี่
เราใส่ entertain
แต่กี้ดนตรีมารู้เลยนะ